น่ารักน่าชังบีมาติกาอวดโฉมลูกชายน้องวินเซนต์เป็นครั้งแรก หลังจากเพิ่งขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวสำหรับนักแสดงสาวบีมาติกาที่เพิ่งคลอดลูกชายตัวน้อยไป เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา พร้อมตั้งชื่อเล่นน่ารักน่ารักว่าน้องวินเซนต์หรือเด็กชายณกรจุลางกูล ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวโดยเฉพาะสามีกรกรกฤตจุลากูลที่ออกอาการปลื้มสุดๆล่าสุดบีมาติกาได้ออกมาโพสต์รูปลูกชายเป็นครั้งแรกลงอินสตาแกรมเพื่อเป็นการแนะนำน้องวินเซนต์อย่างเป็นทางการกับแฟนๆ พร้อมกับเล่าว่าลูกชายมาแบบพ่อแม่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยว่า สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณกรจุลางกูลชื่อเล่นว่าวินเซนต์ครับผมเลือกเวลาเกิดเองเลยครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ทันตั้งตัวพอน้ำเดินคุณพ่อก็เรียกคุณย่ามาช่วยดูว่าใช่ไหมเพราะคุณแม่ไม่แน่ใจคุณย่าก็บอกให้ไปโรงพยาบาลทันทีเลยครับยังไงผมขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะครับปลอผมหน้าเหมือนใครครับมีคนบอกผมหน้าเหมือนคุณพ่อครับ งานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวบีและสามีเป็นจำนวนมากค่ะ